สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ 5 เหรียญ 2 ไม้ King of Swords ค่ะ Queen of Swords ในช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุดินกับคนรักอาจจะห่างๆกันเนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหงาอ้างว้างค่ะ มีความคิดถึง มีความอยากคบ อยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์ใจกับเขานะ 8 ถ้วยค่ะ The Devil The Hermit 4 ดาบ Eight of Hearts นะคะ แล้วก็ The Hanged Man โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินในเดือนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหงาเหงา รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกน้อยน้อยใจกับคนรักค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะ เหมือนคุณกับเขาค่ะ ค่อนข้างที่จะมีนิสัยที่คล้ายกันในตรงนี้ พลังงานในตรงนี้ค่ะ มันเหมือนกับคุณเนียบเขาเนียบ คนเด็ดเดี่ยวเขาเด็ดเดี่ยวอะค่ะ พลังงานเหมือนเป็นคนเอาแต่ใจทั้งคู่เนาะ คนเอาแต่ใจมาเจอกันค่ะในช่วงในตอนนี้นะ ค่ะ ในตรงนี้มีพลังงานของความคิดถึงเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้เจอกัน คุณรู้สึกคิดถึง คุณอยากเคลียร์ใจกับเขา คุณอยากให้เขาแสดงความชัดเจนกับคุณให้มากกว่านี้ค่ะ ในตรงนี้รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจนะ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด มันไม่เป็นไปอย่างที่ฝันค่ะ แต่ในตรงนี้ตัดใจจากเขาไม่ได้ เพราะความผูกพันค่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ เขามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงอะค่ะ ในตรงนี้คุณรู้สึกรักหลงรักผูกพัน อยากอยู่ใกล้ๆเขานะ The Hermit ค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขามันไม่ได้หวานแหววไม่โรแมนติก ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่นิ่ง แล้วก็เป็นอะไรที่คุณรู้สึกอึดอัดพอสมควร แต่มันด้วยความรักอะด้วยใจรักอะอยากจะไปต่อความสัมพันธ์ แต่ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณได้รู้สึกชัดเจนได้เลยอะค่ะ ว่าจะสามารถไปต่อได้ไหม หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนยังไง คุณรอให้เขาเปิดตัวเปิดใจค่ะในตรงนี้ ในตอนนี้ค่ะ คุณพยายามคิดทบทวนความสัมพันธ์เนาะว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะไปต่อได้ไหม ยังสามารถที่จะคบกันต่อได้ไหมนะคะ ในตรงนี้ใจคุณเต็มร้อยแหละ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกสเปคตรงท้ายตรงใจคุณอยู่แล้ว คุณชัดเจนกับคนคนนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณรอความชัดเจนจากเขาแค่นั้นเอง ในตรงนี้ต้องการให้เขาเคลียร์ ต้องการให้เขาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกับคุณอีกครั้ง รู้สึก รู้สึกเครียดกังวลใจค่ะ หาทางออกให้กับตัวเองอยู่ หาทางออกให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ ต้องบอกเลยค่ะ ในตรงนี้รักก็รัก เครียดก็เครียด อยากที่จะจบก็อยากที่จะจบเพื่อจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนไปเลย แต่สุดท้ายแล้วลึกๆแล้วอ่ะยังอยากให้โอกาสเขา เพราะว่า ถามว่าจบกันได้ง่ายไหม มันไม่ได้ง่ายหรอก เพราะสุดท้ายแล้วก็ใจอ่อนอยู่ดี ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังเฝ้ารอการกลับมาเคลียร์ใจของเขา อยากให้เขาพิสูจน์ตัวเอง อยากให้เขาชัดเจนกับคุณไปเลยอะค่ะ จริงๆแล้วเนาะ จริงๆแล้วก็แอบหวั่นใจอยู่แหละ แอบกลัวผิดหวังกลัวเสียใจ ความรู้สึกก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณอย่างที่คุณรักเขา รู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังกับคุณเหมือนอย่างที่คุณจริงจังกับเขา ตรงนี้เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกจริงจังหรือว่ารู้สึกมั่นใจได้เลยว่าเขาจะเลือกคุณว่าเขาจะจริงจังกับคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ต้องอดทนแล้วก็ รอให้โอกาสเขาที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะค่ะในช่วงนี้ตอนนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณในความสัมพันธ์นี้ Page of Cups ค่ะ 3 ถ้วย The Magician 5 ไม้ 9 เหรียญ The Moon The High Priestess 9 ดาบค่ะ Queen of Wands Queen of Cups โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขานะคะ ถามว่าเขารักเขาชอบคุณไหม เขาก็รักเขาก็ชอบคุณนะ เขาก็อยากที่จะจริงจังกับคุณเหมือนกัน แต่เหมือนกับว่าตัวเขาเองนี่แหละค่ะ ปัญหาอยู่ที่ตัวเขานะ พลังงานในตรงนี้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีสังคมสูง หรือว่าค่อนข้างที่จะมีคนรุมล้อมเขาเยอะ หรือมีคนเข้ามาขายขนมจีบเขาเยอะอะค่ะหรือก่อนหน้าที่เขาจะคบคุณค่ะ เขาอาจจะมีคนคุยคนดีลมาแล้วนะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นั่นเองค่ะ อาจจะมีคนมาชอบเขาเยอะ หรือมีคนคุยมาก่อนหน้านี้ มีตัวเลือกมาก่อนหน้านี้ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่ายังไงแล้ว ถ้ามองอีกมุมนึงเขาก็เลือกที่จะให้โอกาสตัวเองอะค่ะ ที่จะได้ พบคนที่จริงจังจริงๆ แล้วว่าอยาก เจอคนที่ถูกใจจริงๆอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ เป็นช่วงเวลาที่เลือก แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเองนี่แหละค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวพอสมควรนะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เหมือนมัน ยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ ไม่สามารถที่จะ จริงจังกับใครได้เลย มันเหมือนกับพลังงานในตรงนี้ อยู่ในช่วงเวลาที่เลือก อยู่ในช่วงเวลาที่ตัดสินใจค่ะ ตัวเขาเองก็เครียดเหมือนกันนะในตรงนี้ เครียดกดดันค่ะ พยายามที่จะเคลียร์ตัวเองเหมือนกัน พยายามที่จะ ถามใจตัวเองเหมือนกันแหละว่าจะเลือกใครในตรงนี้ค่ะ มันยังเป็นพลังงานของ The High Priestess เนอะก็คือยังคงอึมครึมไม่ชัดเจน ยังคงวุ่นวายอยู่ในรักซ้อนซ่อนรัก ยังเป็นอะไรที่ เขาเรียกอะไร มันยังไม่ ยังเขาตัวเขาเองยังตัดสินใจไม่ได้ที่จะเลือกคบใครแบบจริงจัง เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะในตรงนี้ บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นนักรักตัวยงเลยก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ที่คุณกับเขา พบกันเจอกันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ถามว่าเขามีสิทธิ์ที่จะคุยไหมก็มีสิทธิ์นะคะในตรงนี้เพราะเขายังไม่ได้เลือกที่จะคบใครแบบจริงจังนะเขาเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองอะค่ะ ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาคุณกับเขาอะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องพิสูจน์ใจพิสูจน์รักต้องศึกษานิสัยใจคอกันนะคะถ้าไปกันต่อได้ Mika มองว่าในตรงนี้เขาจะเลือกที่จะชัดเจนกับคุณนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ ศึกษานิสัยใจคอกันมากกว่าและในตอนนี้ค่ะเขากำลังคิดกำลังตัดสินใจเนาะที่จะจริงจังชัดเจนเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องเลือกอะค่ะว่าเขาจะจริงจังชัดเจนกับใครนะ ถามว่าเขาถูกใจคุณไหมก็ถูกใจคุณค่ะอยากจะคบไหมก็อยากคบนะแต่เพียงแต่ตัวเขาเองนี่แหละในช่วงเวลานี้ตอนนี้ต้องเคลียร์ตัวเองค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองก็ถามว่าวุ่นวายไหมก็วุ่นวายแหละแล้วถามว่ากดดันไหมเครียดไหมก็เครียดเพราะว่าต้อง เคลียร์ตัวเองต้องถามใจตัวเองแล้วค่ะว่าจะจริงจัง พร้อมที่จะจริงจังกับคุณหรือยังพร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือยังนะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมคะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ Page of Wands 10 ดาบ Wheel of Fortune ถามว่ารักไหม ถูกใจ รู้สึกค่อยๆรักค่อยๆรักอะค่ะตอนแรกๆก็อาจจะยังไม่รักลึกซึ้งมากแต่พอคุยไปคบไปอะค่ะรู้สึกรักรู้สึกผูกพันนะแล้วก็รู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าเขาอยากไปต่อกับคุณเขาอยากที่จะคบคุณต่อเขาอยากที่จะ ศึกษาดูใจกับคุณต่อนะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาจะได้คบกันอย่างจริงจังไหม King of Wands ค่ะ The Fool 6 ดาบ เหมือนพลังงานในตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ Eight of Cups นะคะ6ถ้วยและ2ถ้วยค่ะ ถามว่าเขาอยากจริงจังกับคุณไหมเขาอยากจริงจังกับคุณนะแต่เขาต้องการเวลาค่ะ เป็นอย่างที่ Mika บอกนะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อะแล้วมันมีคนรุมล้อมเขาเยอะเขาต้องใช้เวลาตัดสินใจนะ ในตรงนี้อยากจริงจังกับคุณก็อยากจริงจัง แล้วก็อยากใช้เวลาในการตัดสินใจด้วย เนี่ยค่ะอยากที่จะขอโอกาสกับคุณอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นะ ต้องการเวลาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอะค่ะในตรงนี้แล้วก็ต้องการให้คุณให้โอกาสเขาแล้วก็บอกเลยว่าเขาก็ให้โอกาสตัวเองที่จะเลือกด้วยแล้วเขาก็ต้องเคลียร์ตัวเองด้วยอะค่ะในตรงนี้เนาะมันอย่างที่ Mika บอกเลยว่าตัวเขาที่ไม่ชัดเจนที่คลุมเครือว่าเขาเหมือนคุยไว้หลายคนอะเราต้อง เป็นช่วงเวลาที่เลือกเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินใจอยากจะไปต่อกับคุณไหมชอบไหมปิ๊งไหมปิ๊งชอบอยากจะไปต่อความสัมพันธ์อยากจริงจังกับคุณแต่ก็อยากที่จะใช้เวลาในการที่จะพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอะค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะยังไงต่อว่าจะได้จริงจังกับความสัมพันธ์ไหมเอ่ยจะได้ชัดเจนกับความสัมพันธ์ไหมเอ่ย10เหรียญค่ะ Page of Swords 2ไม้นะคะ4ถ้วย6ดาบค่ะ4ไม้9ถ้วย เดท2ดาบ8เหรียญ โอเคค่ะพลังงานเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะถามว่าอยากจะไปต่อไหมอยากจะไปต่อความสัมพันธ์นะแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะคุณเองเนี่ยแหละค่ะที่อาจจะมันไม่ไหวจริงๆคุณรู้สึกอ้างว้างเกินไปรู้สึกเหงาเกินไปค่ะความไม่ชัดเจนที่เขาทำให้คุณรู้สึกได้ชัดเจนขนาดนี้ถึงความไม่ชัดเจนของเขาอะมันทำให้คุณบางครั้งบางทีคุณก็ทบทวนตัวเองอะค่ะว่าคุณไม่สามารถที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ได้นะเลือกที่จะจบเลือกที่จะ move on ค่ะเพราะว่าเดทขึ้นมาตรงกันกับ6ดาบด้วยเหมือนกับว่าให้โอกาสเขาแล้วอะแล้วตัวคุณเองรู้สึกไม่ดีรู้สึกว่าต้องอดทนอะแล้วคุณรู้สึกว่าความอดทนของคุณอะมันมีขีดจำกัดหรือคุณให้โอกาสเขาเท่าที่คุณให้โอกาสได้อะคุณไม่สามารถที่จะรอเขาได้ทั้งชีวิตค่ะในตรงนี้คุณตัดสินใจที่จะ move on ตัดสินใจที่จะจบจากความสัมพันธ์นะ ในหลายๆคู่อะค่ะเป็นไปได้เลยว่าคุณอาจจะ รู้แล้วก็เห็นแล้วด้วยว่าเขาอาจจะคุยกับใครคบกับใครอยู่โดยที่ว่าตัวคุณเองอะค่ะไม่อยากที่จะ รอไม่อยากที่จะเป็นตัวเลือกของเขาอะก็เลือกที่จะยุติหยุดความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าคุณก็ตัดสินใจยากเหมือนกันกับ บริบทความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะ เพราะว่าถ้าตัวเขาเองอ่ะยังคงไม่ชัดเจนแบบนี้ ยังคงต้องให้คุณรอแบบเนี้ย คุณก็เลือกที่จะให้โอกาสตัวเองเช่นกันค่ะ เหมือนกับว่าถ้ามันไม่ชัดเจน ถ้ายังไม่สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกดีได้ ไม่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจได้ คุณก็พร้อมที่จะจบ พร้อมที่จะหยุดจากความสัมพันธ์ค่ะ เหมือนกับต้องกลับมารักตัวเอง ต้องกลับมาเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะได้พบคนใหม่ๆบ้างเนาะในตรงนี้ค่ะ เหมือนสุดท้ายแล้วยังไงแล้วถามว่า happy ending ไหมที่มีเขาถูกใจไหมถูกใจ happy ending ค่ะ แต่รอไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์แบบอึดอัดคลุมเครือไม่ชัดเจนได้เนาะในตรงนี้เหมือนกับว่าเขาไม่เคลียร์ไม่ขาดไม่ได้ให้ความมั่นใจกับคุณได้เลยค่ะ จนตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณต้องยอมถอย คุณต้องยอมเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองบ้างดีกว่าค่ะ ในตรงนี้เนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่า จะได้ return คืนดีกันไหมคะ จะมีการปรับความเข้าใจกันไหมเอ่ย พลังงานของ2เหรียญขึ้นมาค่ะ Page of Wands มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจเนาะเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วตัดกันไม่ขาด สุดท้ายแล้วอาจจะมีการง้ออาจจะมีการ ปรับความเข้าใจกันค่ะในตรงนี้เนาะ Page of Wands แล้วก็ The Lover ค่ะ มันเหมือนกับว่ามีการคุยมีการเคลียร์ใจ สุดท้ายแล้วตัดใจจากเขาไม่ได้ 100% นะ8ดาบขึ้นมาค่ะ The Hanged Man ก็ เครียดเหมือนกันล่ะค่ะในตรงนี้เนาะ ก็พยายามที่จะ เด็ดเดี่ยวแล้วพยายามที่จะเด็ดขาดแล้ว แต่ก็บางทีบางครั้งค่ะในหลายๆคู่แพ้ใจตัวเอง เหมือนกับเขา กลับมาเคลียร์ใจหรือว่าเขาขอเคลียร์ใจคุณก็ใจอ่อนนะในตรงนี้ค่ะ ก็เลือกที่จะ กลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง สองถ้วย 5ดาบ Nine of Wands ค่ะ ก็อย่างที่ Mika บอกเลยเนาะ เลือกที่จะให้โอกาสกัน เลือกที่จะคุยกันอีกครั้ง เหมือนกับว่าเขาเองก็เหมือนกับขอโอกาสที่จะพิสูจน์ใจกับคุณด้วยค่ะในตรงนี้ ถามว่าราบรื่นขึ้นไหม ก็ไม่ได้ราบรื่นขึ้น แต่มันเหมือนกับ แพ้ใจตัวเองมากกว่า The Chariot Page of Cups 5ถ้วยค่ะ มันเหมือนถามว่า happy ขึ้นไหม ถามว่าราบรื่นขึ้นไหม ถ้าในการกลับมาคุยกันคบกันก็ไม่ได้ happy ไม่ได้ราบรื่นขึ้นค่ะ มันก็ยังคลุมเครืออยู่อย่างนี้แหละ แต่เหมือนกับว่าใจมันรักมันผูกพันอะยังไงแล้วใจอ่อนนะ เวลาที่เขา ขอคุยขอเคลียร์ กลับมาง้อกลับมาตื้อก็เหมือนใจอ่อนนะคะ Queen of Cups 5ไม้ 10 ดาบนะคะ ก็ยังมีเรื่องเครียดๆมีเรื่องเขาเรียกอะไรปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นยังไง มันก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ มันก็ยังไม่สามารถที่จะจริงจังชัดเจนได้แบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ แต่ก็เลือกที่จะคบเลือกที่จะให้โอกาสเขา เพราะว่ามันลึกๆแล้วก็คือรักผูกพันแหละค่ะ ยังไงแล้วเนาะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็ในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ คู่ค่ะ เลือกที่จะจบเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์เนาะแต่สุดท้ายแล้วก็ใจอ่อนค่ะ ถ้าเขามาคุย ถ้าเขากลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับเขาอะค่ะ ในตรงนี้แล้วพลังงานความรักความสัมพันธ์อะมันยังไม่ได้ชัดเจนนะไม่ได้ราบรื่น มันก็ยังคงคลุมเครืออย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่แค่ตัดใจไม่ได้ ยังคงรู้สึกผูกพันกับเขา พยายามแล้วค่ะ พยายามที่จะ move on พยายามที่จะจบนะในหลายๆคู่อะค่ะ ไม่สามารถที่จะจบได้จริง ไม่สามารถที่จะ move on ได้จริงเนาะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วก็ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ